Chonburi Horned Frog สวัสดีนะครับสำหรับวันนี้นะครับผมก็มีสัตว์เลี้ยงชนิดใหม่ที่เพิ่งได้มาอ่านี่เพิ่งได้มานะครับเป็นหอยทากยักษ์อีก สองชนิดนะครับสำหรับวันนี้ก็จะมี อันนี้ก็จะมีคนที่มีเลี้ยงอยู่แล้วในบ้านเราก็จะมีบ้างนะครับก็เป็น Reticulata นะครับก็จะมีทั้งที่เป็น albino แล้วก็ รู้สึกจะเป็น albino แล้วก็มีที่เป็นสีธรรมดาด้วยนะครับ แล้วก็จะมีอันนี้ที่มาใหม่ครับ Zanzibra นะครับ ตอนนี้ยังไม่มีใครมีในประเทศไทยเลยนะครับนี่ผมเพิ่งได้มาล่าสุดสดร้อนๆได้มาสุดสี่ตัวครับ เดี๋ยวไปดูกันนะครับว่าหน้าตาของหอยทากยักษ์ของ รอบนี้นะครับว่าหน้าตาเป็นยังไงแล้วก็ตัว Zanzibra เนี่ยอันนี้ยังไม่มีใครมีนะครับแล้วเดี๋ยวไปดูกันว่าหน้าตาเขาเป็นยังไงส่วน Reticulata ก็ยังพอเห็นกันบ้างนะครับเป็นลายพอโตเนี่ยลายจะเป็นคล้ายๆเปลือกเขาจะคล้ายๆลายเปลือกไม้นะครับแล้วก็มีขนาดใหญ่พอสมควรนะครับก็เดี๋ยวไปดูกันนะครับว่าหน้าตาของ แต่ละชนิดนะครับจะเป็นยังไงครับโอเคเดี๋ยวไปชมกันเลยครับ โอเคเดี๋ยวเรามา เรามาดูอันนี้เป็นกล่องที่ผมเตรียมไว้จะใส่น้องนะครับ แล้วก็เดี๋ยววางไว้นี่ก่อนแล้วกันเนาะ ก็เอาเป็นตัวใหม่ก่อนแล้วกัน Zanzibra Zanzibra นี่ก็จะเป็นจากที่ดูก็จะเป็นเปลือกก็จะริมๆก็จะเป็นแดงๆ เรามาดูกันว่าหน้าตาน้อง จะหน้าตาน่ารักเป็นยังไง นี่เพิ่งมาถึงบ้านสดๆร้อนๆเลยนะครับ โอเค มามาดูกัน มา ตัวนี้ อ่านี้น่าเป็น ตัวนี้เพิ่งจะได้มาเนี่ยเป็นตัวแรกชุดแรกเลยครับในไทยเลยนะครับ ซึ่งกล้าพูดเลยว่า ยังไม่มี ใครมีน้องอย่างแน่นอนอ่ะโอเคเดี๋ยวผม วางตรงนี้ก่อน โอเคล้างน้ำนิดนึง ล้างน้ำนิดนึงเพราะว่า เดินทางมาค่อนข้างจะไกลนะครับ เพราะฉะนั้นก็ต้องได้น้ำก่อน ขั้นแรก ตัวนี้นี่หดเข้าไปเยอะอยู่แต่น่าจะไม่มีปัญหาอะไร เดี๋ยวโดนน้ำก็จะออกมาเดินตุ้มเตี้ยมกัน ได้ แล้วก็เดี๋ยวต้องหาอาหารให้น้องๆกินนะครับ เพราะว่าเดินทางมากันไกลพอสมควรเลยแหละ หมดละสี่ตัว อ่า ออกมาแล้ว เห็นไหมครับ เห็นตัวน้องไหมครับ ผมเอามาให้ดูบนมือครับ หอยทากพวกนี้นะครับ เป็นหอยทากที่ได้มาจากการเพาะพันธุ์นะครับ เพราะฉะนั้นเขาจะสะอาดกว่าหอยทากในธรรมชาติอย่างแน่นอนนะครับ เพราะว่าเราสั่งมาจากฟาร์มนะครับ ตัวนี้เป็นฟาร์มที่เขาเพาะเลี้ยงสวยงามโดยเฉพาะครับ Zanzibra นะครับ ตัวจะไม่ได้ขาวจั๊วนะครับ แต่ว่าสีเปลือกของเขาเนี่ย ปลายๆเนี่ยจะเป็นสีแดง ก็จะมีความสวยงามครับ ประมาณนี้ นี่ออกมาแล้วตัวหนึ่ง หิวด้วย รู้เลยว่าว่าเขาพยายามที่จะแทะนะ อ่ะ ผมวางไว้ก่อนละกัน แล้วก็เดี๋ยวไปเอาอาหารมาให้เขาก่อนนะครับ อืม โอเคอาหารที่เราจะเอามาให้เขากินก็ลองมื้อแรกนะครับ เป็นอาหาร อันนี้จะเป็นอาหารเต่าบกนะครับ ของเต่าซูคาต้านะครับ กินได้สักสี่เม็ด เดี๋ยวละลายน้ำไว้ก่อน รอให้มันอมน้ำเต็มที่นะครับ อันนี้ก็ออกมาแล้วหนึ่งตัว ตัวอื่นยังไม่ออกมา รอดูสิ นี่ก็เริ่มออกมาเรื่อยๆแล้ว ต้องฉีดน้ำหน่อยเดี๋ยวก็ออกมานะครับ โอเควางน้องพักไว้ตรงนี้ก่อน แล้วก็เดี๋ยวเรามาดูอีกชุดหนึ่ง เป็นเลติคูนาต้านะครับ นี่ก็เป็นลายเปลือกไม้อย่าง อันนี้ผมเคยเอาเข้ามาแล้วล่ะ แล้วก็อันนี้เขาสั่งมานะครับ ก็เอามาให้ ก็น่าจะปลอดภัยดีในส่วนของเลติกก็นี่ประมาณอย่างนี้นะครับ เปลือก ในส่วนของเลติก็เปลือกก็จะประมาณอย่างนี้นะครับ เป็นเดี๋ยวพอโตขึ้นก็จะเป็นลายเหมือนเปลือกไม้ อ่า นี่ก็เอามาก่อนเลยตัวแรกล้าง ทำความสะอาดให้เรียบร้อย หนึ่งตัว นี่ออกมากันแล้ว ล้างให้สะอาดหน่อย เพราะว่าเลอะเทอะมาเลยนะครับ อันนี้เป็นสีธรรมดานะครับเนี่ย สีธรรมดาก็จะเป็นอย่างนี้ ครับ หนวดก็จะเป็นสีน้ำตาลน้ำตาลอย่างนี้ น่ารักไหม อืม <laughs> โอเค หลายตัวเลยนะครับ ฉีดน้ำเบาๆนะครับ ไล่เศษดินเศษอะไรออกนะครับ ตัวเนื้อตัวก็จะได้สะอาด เดินทางมาไกลนะครับจากต่างประเทศ เพิ่งมาถึงบ้านสดๆ เอามาให้ดูกัน ครับ เลติเขาก็จะมีความสวยของเปลือกเขานะครับ เห็นไหม เปลือกเขาสวยงามนะครับ สวยมาก แล้วตัว เอาไปรวมกันไว้ก่อน นี่ก็ประมาณอย่างนี้ แล้วก็กล่องสุดท้ายน่าจะเป็นอัลไบโน แต่ว่าหอยชุดนี้จะไปอยู่ที่ใครก็เดี๋ยวดูติดตามอันเอานะครับ ในกลุ่มหอยทากสวยงามก็เดี๋ยวเขาคงจะเอาไปโพสต์ อันนี้น่าจะเป็นอัลไบโน นี่อัลไบโน ครับ เดี๋ยวดูกัน มีทั้งหมด หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด โอ้นี่อยู่ข้างล่าง เก้า รู้สึกน่าจะสิบตัวถ้าจะไม่ผิด นี่อีกตัวหนึ่ง อยู่สลึกเชียว นี่ ดูก่อน เช็คก่อนเพื่อความชัวร์ เดี๋ยวติดหลงเหลือ อ่า นี่มี ตัวสีดำเหลืออยู่ตัวหนึ่งเนี่ยผมขุดไม่ดี เนี่ยเกือบ โอเค ครบแล้วล่ะ น่าจะครบแล้ว โอเค อันนี้ก็จะเป็น โอ้ ตัวนี้ไม่น่าจะรอดนะครับ ตายหนึ่ง ตัวนี้ไม่รอด ตายหนึ่งตัว นี่อัลเบโนออกมาแล้ว อัลเบโนก็เป็นอย่างนี้นะครับ สีขาวทั้งตัว ชุ่มชื้น นี่ น่ารัก น่ารักไหม ขาวจั๊วะ ส่วนใหญ่คนที่เลี้ยงหอยทากส่วนใหญ่เขาก็จะนิยมเลี้ยงอัลเบโนนะครับ เพราะสีมันดู สวย แล้วก็ ดูแบบไม่มีพิษมีภัยอ่ะ เพราะว่าถ้าเป็นสีธรรมชาติเนี่ยมันเป็นสีน้ำตาลแล้วมันดูแบบน่ากลัวเนาะ เนี่ย เหมือนไอ้ตัวที่ตายอยู่ที่ขอบกล่องเนี่ย มันก็เป็นอย่างนั้นนะครับ สีธรรมชาติ อ่า โอเค ตรงนี้ก็สะอาดไม่น่าจะมีปัญหาอะไรครับ ก็มีตายไปหนึ่งตัวเท่าที่ดู อ่า โอเค เดี๋ยวก็น่าจะออกมาครับ ส่วน ที่เป็น อีกตัวนี้ยัง ยังไม่ออก แต่เดี๋ยวก็คิดว่าน่าจะออกมาแล้วล่ะ ตัวนี้ก็เดี๋ยวน่าจะออก เพราะว่าดูแล้วไม่น่าจะตายหรอก เพียงแต่ว่ามัน มันยังไม่ถึง จังหวะมัน นะครับ โอเค อ่า ดูกันไปก่อน เอากล่องเล็กๆ เธอไปเอาทิชชู่ ก็เดี๋ยว เดี๋ยวอีกสายพันธุ์หนึ่งแยกไว้ก่อนดีกว่า เพราะว่าไม่รู้ว่ามันทะเลาะกันหรือเปล่า เดี๋ยวเกิดทะเลาะกัน ใส่ไป ใส่ทิชชู่ไป ให้อยู่ทิชชู่ไปก่อนเพราะว่าชื้นได้ดีที่สุดนะครับ สำหรับพันธุ์นี้นะครับ อะไร อะไรซีบ้าไม่รู้จำไม่ได้ละ นี่ครับ ดูเปลือกสวยงาม ที่ออกมาเดินแล้วมีอยู่ตัวหนึ่ง นี่นะครับ เป็นแบบนี้ เป็นสีธรรมชาติ อันนี้ยังไม่มีอาเบโน่นะครับ ตรงนี้จะเป็นสีแดง นี่เดินแล้ว น่าจะหาของกินแล้วน่าจะหิวนะครับ แล้วก็เราก็ใส่อาหารไว้หนึ่งเม็ดพอนะครับ สำหรับตรงนี้เพราะว่ามีอยู่ไม่กี่ตัว ส่วนเลติกุนาต้าเราก็ใส่ไปเลยหลายๆเม็ด สามเม็ด ลองท้องไปก่อนแล้วก็ใส่ไว้สักนิดนึง เผื่อจะอยากแคลเซียมนะครับ เพราะว่ามาไกล เราก็ใส่ นี่ อ่า กระดองปลาหมึกนะครับ ใส่ไว้ด้วย เพื่อว่าเขาอยากจะชดเชยแคลเซียมของเขานะครับ เอาวางไว้ โอเค ก็ประมาณนี้ เรียบร้อย เดี๋ยวมาดูรีวิวกันอีกทีนะครับ